สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นละครบาร์บี้เรื่องบาร์บี้มาสมัครงานกับน้องสาวค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คือว่าฉันจะมาสมัครงานค่ะ ฉันจบมาตั้งหลายปีจนกระทั่งมีลูกแล้วนะคะ คือฉันอยากหาเงินเดือนมาเลี้ยงลูกนะคะ คุณช่วยคิดหน่อยได้ไหมคะว่าฉันจะทำยังไงให้ลูกฉันมีเอ่อการศึกษาที่ดีขึ้นนะคะ อ๋อ ไม่ยากหรอกค่ะ เชิญนั่งก่อนเลยนะคะ ค่ะ นั่งก่อนสิจ้ะลูก ค่ะแม่ อืม เออว่าแต่ฉันจะได้ทำงานอะไรเหรอคะ อ๋อ คุณจะได้ทำงานเป็น เชฟทำขนมนะคะ อ๋อ ได้ข่าวว่ารายได้ดีมากเลยนะคะ เป็นไงลูก เห็นด้วยกับแม่ไหมจ๊ะ เห็นด้วยมากเลยค่ะคุณแม่ จ้ะ งั้นเอางานนี้ก็ได้ค่ะ เออ แล้วฉันจะต้องเริ่มทำงานวันไหนได้ได้ แล้วฉันจะได้รายได้เท่าไหร่นะคะ อ๋อ ปีหนึ่งเนี่ย คุณจะได้รายได้แสนหนึ่งนะคะ แล้วก็แล้วคุณจะเริ่มงานภายในแบบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะคะ อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยชี้แนะให้นะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ไม่งั้นฉันคงไม่มีเงินมาเลี้ยงลูกที่แสนน่ารักของฉันแล้วค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอตัวก่อนละค่ะ ค่ะ โอกาสหน้าถามใหม่ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกันเถอะลูก ค่ะแม่ คนสมัครคนต่อไป เข้ามาได้จ้า คนต่อไป เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือพวกเราสองคนเป็นฝาแฝดกันนะคะ เออฉันชื่อว่าคาร่านะคะ ส่วนฉันชื่อว่าเมราค่ะ คือพวกเราอยากจะทำงานด้วยกันนะคะ ช่วยหางานให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ ได้สิคะ เชิญนั่งก่อนเลยนะคะ ฝาแฝดทั้งสองคน ขอบคุณมากค่ะที่ชมฉัน อ๋อ พวกคุณสองคนเนี่ยเหมาะกับการเป็นแอร์โฮสเตสมากๆเลยนะคะ จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วฉันต้อง เอ่อ จะเริ่มสมัครยังไง ภายในระยะเวลาเท่าไหร่เหรอคะ อ๋อ พวกคุณจะได้รายได้ทั้งหมดนะคะ ประมาณ หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทขึ้นไปนะคะ แล้วจะเริ่มทำงานภายในวันที่ สอง มกราคมแบบปีหน้านะคะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ โอเคเลยค่ะ แล้วเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่เหรอคะในการทำงานเนี่ยค่ะ อ๋อ คุณจะใช้เวลาในการทำงานตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มค่ะ โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ แล้วคุณจะรับงานนี้หรือเปล่าคะ รับค่ะ ฉันก็รับค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วย ชี้ทางให้ฉันว่าฉันจะทำงาน ฉันควรทำงานอะไร ดีจังเลยนะคะที่มีที่มีการบอกกันอย่างนี้ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ค่ะ ก๊อปปี้ก่อน ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ